ก็สวัสดีพี่น้องปอปลายทุกผู้ทุกคนนะครับเช้านี้มาพ้อครับโควิดสากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำมื้อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้บ้านเฮาครับมีอากาศเย็นกับมีลมแรงเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนะครับแผ่มาปกคลุมบ้านเฮาอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ครับอยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับว่าได้ สิบหกจุดเก้า องศาเซลเซียสครับจังหวัดร้อยเอ็ด ห้าสิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ในเกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนครับแผ่มาปกคลุมบ้านเฮาอีกเทื่อนึงนะครับเห็นให้บ้านเฮาครับมีอุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับและก็มีลมแรงในช่วงนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างท้องฟ้าโปร่งครับมีเมฆบางส่วนตรง ทางตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับอุณหภูมิบ้านเฮาในช่วงนี้ครับจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับในมื้ออื่นนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น เล็กน้อยนะประมาณครึ่งองศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อถัดไปวันที่ สามสิบนะครับอุณหภูมิจะลดลงมาอีกเทื่อนึงนะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับจะมีอากาศ เย็นกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับการสะสมของ พี เอ็ม สองจุดห้า บ้านเฮาครับจะอยู่ในช่วงเล็กน้อยถึงน้อยนะครับตลอดสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงนี้บ้านเฮาครับมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่มาปกคลุมบ้านเฮาอยู่นะครับเห็นไหมบ้านเฮาครับมีอุณหภูมิลดลง แล้วก็มีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีลมแรงในช่วงนี้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องให้ระมัดระวัง ในช่วงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะครับแล้วก็ขอฝาก ฝากเอ่อขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีไม่ให้สบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน